ตัวนี้จะดีสำหรับคนที่เป็นเหมือนกับว่าออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ ทั้งตัวแต่ว่าจะเน้นที่คอบ่าไหล่เป็นหลัก
วันพักผ่อนสุดสัปดาห์ หลังจากที่ทาน breakfast เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะมาทำสปากันนะครับ ที่สปาที่นี่เนี่ยเขามีนวดน้ำมันหลายแบบให้เราเลือกมากนะครับ เป็นแบบบาหลีสไตล์นะครับไอเราก็เข้าใจว่าบาหลีเป็นแบบไหนอ๋อสำหรับคนที่พวกคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ แล้วก็ แบบไทยก็มีนะครับ แต่ว่าไทยเนี่ยเขามีให้เลือก2อย่างนะครับ ไทยผสมผสานคือใส่ oil กับไม่ใส่ oil นะครับ แต่ว่าก็ตอนแรกก็เข้ามา เอ๊ะ สปามันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ เขาอยู่ด้านล่าง เดินลงมาเนี่ยก็เจอต้นไผ่ทองคำนะครับ สำหรับห้องสปาที่นี่ใหญ่มากจริงๆนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอในส่วนของที่เอาไว้ล้างเท้านะครับ ก็จะมี กลีบกุหลาบด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเตียงนวดสำหรับ2ท่านนะครับ ส่วนน้ำมันเนี่ยเราไม่ต้องเลือกข้างนอก เขาให้เรามาเลือกด้านในเลยนะครับ ก็ถือว่า สะดวกสบายดีครับ ไม่ต้องไปเลือกบริเวณด้านนอกนะครับ ตรงด้านหลังผมเนี่ยก็เป็นอ่างจากุซซี่ใบใหญ่นะครับ ซึ่ง น่าจะลงได้2ท่านนะครับสำหรับคนที่นวดแพ็คคู่นี่ก็สบายเลยครับ2ท่านโรแมนติกนะครับสำหรับคู่รัก ส่วนบริเวณด้านในเนี่ย ก็อันนี้ไม่เคยเห็นนะครับว่ามันคืออะไร แต่มองแวบๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เตียงแล้วก็มีพ่นไอน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน นี่น่าจะเป็นเตียงแล้วก็พ่นด้วยแรงดันของไอน้ำนะครับ เป็นการผ่อนคลายอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็ น้อยนะครับที่จะมี เครื่องนวดแบบนี้นะครับ
ร้อนอ่ะ โอ้ ร้อน จะบอกว่าประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาเลยนะคะ นอกจากห้องที่กว้างและสะดวกสบายแล้วเนี่ยนะคะ ตอนที่เราล้างเท้าเนี่ยมีกลีบกุหลาบนะคะ แล้วก็ therapist เนี่ยนวดมือนวดแขนให้ด้วยนะคะ ระหว่างที่เราล้างเท้า แล้วก็ยังมีขัดเป็นตัวชาเขียวกับน้ำผึ้งเพื่อเหมือนแบบฆ่าเชื้อสงสัยเขากลัวเท้าเมี่ยวเหม็นมั้งคะเขาเลยต้องขัดก่อน ออยจะมีอยู่2อันให้เลือกนะคะ ก็ผ่อนคลายมากๆ อันนึงก็จะมีเป็นกระดังงาเยราเนียมนะคะ อีกอันนึงจะเป็น black pepper กับลาเวนเดอร์ ก็คือหอมและผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ ให้เราเลือก2อย่าง ที่นี่ดีมากแบบ ละเอียดทุกขั้นตอนมีรายละเอียดทุกอย่างแล้วก็แบบเราบอกว่าหนาวใช่ไหมคือปกติที่อื่นอะถ้าหนาวเขาก็เอาผ้ามาห่มใช่ไหมแต่คือเขามี hot plate อะแบบ thermal plate แบบ วางให้อะไรอย่างเงี้ยคือ ดีแบบ อธิบายไม่ถูกคือ ต้องกลับมาต้องกลับมาจริงๆมัน relax แบบทิ้งตัวแบบมันดีแบบมันหายเมื่อยแล้วแบบทุกรายละเอียดเลยแบบ น่ารักมากพี่ therapist น่ารักมากถามตลอดเวลาว่าโอเคไหมดีหรือยังไม่ดีบอกนะแบบเขามีใจที่จะทำให้เราแบบหายเจ็บหายป่วยจริงๆอ่ะเออแนะนำแนะนำ อันนี้มีฉิงด้วยนะคะคิดว่าเอาไว้เรียกเขาหรือเปล่าลองก่อนนะ ไม่มาเขาไม่มา ที่นี่นะคะเขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะคะเขาจะไม่เปิดให้เรานะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนอะตรงนี้ก็จะเป็นชาดอกเก๊กฮวยกับผลไม้นะคะแล้วก็จะมีการ์ดตรงนี้เอาไว้ให้เรา feedback ด้วยซึ่งเมี่ยวประทับใจมากๆเลยนะคะพี่เขาชื่อพี่ตุ๊กกี้นะคะที่นวดให้เมี่ยวนะคะแล้วก็มีเขียนคอมเมนต์ไว้ให้เขานะคะว่าเขานวดดีมาก caring มากๆแล้วก็ polite มากๆแล้วก็คงได้กลับมานวดกับพี่ตุ๊กกี้อีกแน่ๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะข้างหลังของการ์ดใบนี้นะคะยังมี checklist ด้วยนะคะว่าเราลืมสิ่งของอะไรไหมนะคะมีตุ้มหูนาฬิกากำไลแว่นตากันแดดนะคะเพื่อกันเราลืมของนะคะให้เราดูอีกทีว่าเราลืมหรือเปล่า มันเป็นรายละเอียดทุกๆอย่างนะคะที่ทำให้เราประทับใจกับสปาที่โรงแรมบันยันทรีมากๆค่ะเป็นหนึ่งในดวงใจของสปาโรงแรมในกรุงเทพเลยนะคะตอนนี้